แอบงีบนอนช่วงกลางวันให้มีประสิทธิภาพดีที่สุด ทำยังไง มาฟังกันครับ การนอนกลางวันหรือแอบงีบในช่วงกลางวันหรือ power nap จะทำให้ร่างกายได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ สามารถฟื้นฟูความจำ ดึงความจำที่ได้รับมาในช่วงเช้า เข้ามาในสมองให้เราได้ดียิ่งขึ้น และมีผลงานวิจัยทางการแพทย์ว่าการทำ power nap หรืองีบตอนช่วงกลางวัน ช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ โรคสมองเสื่อมได้ครับ เทคนิคสำคัญของการงีบในช่วงกลางวันหรือ power nap ต้องทำช่วงเวลาสั้นๆ เพียง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ไม่เกินครึ่งชั่วโมง จะเทียบเท่ากับการนอนกลางคืนถึง สอง ชั่วโมงเลยครับ ช่วงเวลางีบกลางวันที่เหมาะสมหรือนอนกลางวันคือช่วงบ่ายโมงไม่เกิน สี่โมงเย็นนะครับ ที่ห้ามเกิน สี่โมงเย็นและห้ามนอนหลับเกินครึ่งชั่วโมง เป็นเพราะว่าถ้านอนเลย สี่โมงเย็นไปหรือนอนนานเกินครึ่งชั่วโมงขึ้นไป จะทำให้เกิดความเฉื่อย เกิดความง่วง ตื่นมาไม่สดชื่น ทำให้ระบบสมดุลของการนอนหลับเสียไป ทำให้ช่วงกลางคืนนอนไม่หลับครับ เคล็ดลับอีกอย่างของการทำ power nap หรืองีบตอนช่วงกลางวัน สามารถทำบ่อยได้มากถึงวันละ สอง ครั้ง แต่ก็ต้องอยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่หลังมื้อเที่ยงบ่ายโมง และไม่เกิน สี่โมงเย็นนะครับ ข้อดีของการทำ power nap หรืองีบตอนช่วงกลางวันคือช่วยลดความเครียด ช่วยให้สมองสดชื่น ราบรื่น คิดงานได้ดี คิดงานได้ไว สามารถเอาความจำต่างๆที่อยู่ในช่วงเช้า เก็บเข้าในสมองได้ดีขึ้น สมองตื่นตัว ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้นะครับ แต่ก็มีข้อเสียครับ คือถ้านอนนานเกินครึ่งชั่วโมง หรือหลับงีบกลางวันเกิน สี่โมงเย็นไปแล้ว ก็จะทำให้เรานอนมากเกินไป ทำให้ง่วงมากขึ้น ต้องใช้เวลาฟื้นฟูสตินานมากขึ้น กว่าจะกลับไปทำงานได้ตามปกติ ส่งผลให้ตอนคืนนอนไม่หลับ หรือนอนหลับยากมากขึ้นนะครับ สรุปคือการนอนกลางวันหรืองีบในช่วงกลางวัน หรือ power nap ให้ได้มีประสิทธิภาพดีที่สุด ให้ได้สมาธิดีขึ้น ความจำดีขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น จะต้องงีบสั้นๆ ห้ามเกินครึ่งชั่วโมง พยายามจัดที่นอนปิดม่านหรี่แสงไฟให้เหมือนเวลานอนกลางคืนจริงๆ จัดตารางการงีบนอนกลางวันให้เป็นช่วงเวลาเดียวกันทุกวัน เคล็ดลับอีกอย่างถ้าเราจิบกาแฟก่อนที่เราจะนอนกลางวัน จะช่วยทำให้เราตื่นได้ง่ายขึ้นเมื่อนอนไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าพอเราจิบกาแฟปุ๊บกว่ากาแฟจะดูดซึมแล้วก็ออกฤทธิ์แต่ต้องใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาที ก็เป็นเวลาที่เราต้องตื่นพอดีครับ และสุดท้ายคือใช้เสียงนาฬิกาปลุกที่ไม่ดังจนเกินไป ไม่ไปรบกวนคนอื่น ฟังแล้วไม่ใช่สะดุ้งตื่น จะทำให้เราหงุดหงิดได้เวลาตื่นนะครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพทุกคนเสมอนะครับ จากใจหมอย้งครับ